ดวงสามารถเปลี่ยนได้ด้วยสติหรือเปล่าครับหลังจากที่บุพกรรมตกแต่งเอาไว้แล้ว
การกระทำของเรา การกระทำของเรานั่นแหละคือวิบากกรรมทีนี้เราสร้างกุศลกรรมและอกุศลกรรมมันก็เปลี่ยนชีวิตของเราได้ เรามาเปลี่ยนปัจจุบัน เปลี่ยนได้ยากหรือเปลี่ยนได้ช้าเปลี่ยนได้เร็วได้ไวก็ขึ้นอยู่กับการกระทำอยู่ปัจจุบันแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องเลยส่งผลถึงอนาคต ท่านถ้าอันนี้เป็นวิบากกรรมทางสมมุติระดับของสมมุติลึกลงไปเราต้องเปลี่ยนวิบากกรรมของด้าน วิมุตติคือทางด้านอาการของขันธ์ห้า ละขันธ์ห้าตามทำความเข้าใจกับละขันธ์ห้าละกิเลสดับความเกิดวิบากกรรมกรรมเก่าก็ตามไม่ทันกรรมใหม่ก็เป็นแค่เพียงกิริยาเป็นแค่เพียงการกระทำด้วยสติด้วยปัญญาทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กรรมใหม่กรรมเก่าก็ตามไม่ทันกรรมเก่าก็ตามไม่ทันกรรมใหม่ก็ไม่ยึดก็เลยอยู่เหนือกรรมก็เรียกว่าอยู่เหนือบุญเหนือบาป ไม่ยึดทั้งบุญทั้งบาปละอกุศลสร้างกุศลเขาเรียกว่าสร้างบุญแต่ไม่ยึดติดในบุญ สร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์